สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอน part ของการวาดโดยตรงเลยว่าเราใช้แอปพลิเคชันอะไร มีเทคนิคการวาดอะไร แล้วก็ตั้งค่าความละเอียดต่างๆของแต่ละภาพยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราทำไปทั้งหมด 3 คลิปแล้วนะคะ คลิปแรกอะค่ะ ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ไลน์การตั้งค่าต่างๆ คลิปที่ 2 ก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นกระบวนการของธีมไลน์ว่าแต่ละรูปอะทางไลน์ให้ใส่อะไรบ้าง แล้วก็ความละเอียดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ส่วนคลิปที่ 3 ค่ะ จะเป็นพูดเกี่ยวกับ ช่องทางการรับเงินว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ช่องทางสองช่องทางนี้ค่ะ ดีไม่ดียังไง แล้วก็ส่วนแบ่งจากการขายธีมไลน์สติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเท่าไหร่ ระยะเวลาในการรอรับเงินเนี่ยนานเท่าไหร่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ไปดู 3 คลิปนี้ก่อนได้ค่ะ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
และนี่เป็น 2 แอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะ ใครสะดวกแอปอื่นก็ใช้แอปนั้นได้เลยค่ะ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องวาดรูปได้ แล้วก็สามารถทำนามสกุลไฟล์เป็น PNG ได้ค่ะ ค่ะ เราเริ่มจากการใช้แอป Adobe นะคะ เพราะว่าเราชอบ brush ของแอปนี้มาก วันนี้เราเลือกใช้ brush นี้นะคะ อันนี้ใครชอบ brush อะไรก็เลือกอันนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะตั้งค่า palette สีนะคะ เซตเนี้ยค่ะ เราจะเอาไปในโทนสีนี้ก็เลยตั้งค่า palette สี 6 สีนี้นะคะ ตั้งค่าเพื่อให้สติ๊กเกอร์หรือว่าธีมของเราเนี่ยไปในโทนสีเดียวกันจะได้ไม่หลุดธีมนะคะแบบ โทนสีประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นวิปครีม ท็อปปิ้งเค้กหรือว่าฐานเค้กอะค่ะ เราก็จะทำการดูดสีโดยใช้นิ้วแช่ไว้ที่สีนั้นนะคะ ก็ สีของสติ๊กเกอร์เราก็จะไม่เกินนี้ค่ะ แบบจะได้ไปในโทนสีเดียวกันเนาะ เราก็ตั้งค่าหน้ากระดาษที่ความละเอียดเยอะๆไปเลยค่ะ อันนี้ตั้งค่าที่ 3,200 คูณ 2,200 พิกเซลนะคะ จากนั้นเราก็ทำการวาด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  ถ้า layer ไหนอยากให้ไว้ข้างหลัง เราก็เลื่อน layer ไปข้างหลังอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนอยากให้มันอยู่ข้างบน layer ก็อยู่ข้างบน อันนี้เราสามารถรวม layer ได้โดยการลากมานะคะ ลากมารวมกัน แล้วก็ปรับขยายได้ตามต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ แอปต่อไปนะคะ จะเป็นแอป Procreate ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เลือกโทนสีที่เราจะใช้ปกติเลยค่ะ ส่วน brush นะคะ อันนี้เราไปโหลดเพิ่มเติมมาจากใน Twitter นะคะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของทวิตด้วยค่ะ ส่วน brush ที่มาจาก Procreate ก็มีเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ลองเล่นดูว่ารูปที่ทุกคนจะวาดนะคะ มันเหมาะกับ brush แบบไหน แล้วก็ถนัด brush แบบไหนมากกว่ากันนะคะ ส่วนลูกเล่นของแอปนี้มีเยอะมากๆค่ะ คุ้มราคามากๆค่ะทุกคนก็ไปลองเล่นดูเนาะแบบ layer หน้าหลังทำยังไง แล้วก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่เขาสอนละเอียดละเอียด แล้วก็เทคนิคต่างๆไว้ให้เนาะ ส่วนเทคนิคที่เราใช้ก็เหมือนที่เราบอกไปใน Adobe เลยค่ะ ก็จะมี layer หน้าหลัง แล้วก็การเล่นสีต่างๆค่ะ ค่ะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตรงแถบเมนูของธีมไลน์อะค่ะ มันจะมีก่อนแท็บกับหลังแท็บใช่ไหมคะ ถ้าก่อนแท็บเราเป็นแบบนี้ค่ะ หลังแท็บเราก็จะเป็นแบบเดิม แต่ว่าอาจจะมี รูปส้มเพิ่มมา หรือว่าจะเป็นวิงวิงอะค่ะ หมายความว่าแบบถ้ามันยังเป็นแก้วน้ำก็จะเป็นแก้วน้ำเหมือนเดิม อาจจะมีหัวใจเพิ่มมา หรือว่าเป็นโดนัทก็จะเป็นโดนัทเหมือนเดิม แต่ว่ามีแบบ ส้มเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลองมาทาบดูว่าทั้งเซตที่เราวาดมามันเข้ากันไหม แล้วก็ฉากพื้นหลังของเราเนี่ยค่ะ ควรเป็นสีอะไรดี แล้วก็ลองแบบเปลี่ยนสีไปเอาตามที่เราชอบอะค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เราวาดพื้นหลังนะคะ แล้วก็ยังใช้ 6 palette สีนี้เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า 6 เฉดนี้มันเข้มไปก็ดูเฉดสีเดิมค่ะ แต่ว่าทำการ drop สีมานิดนึงอะค่ะ แบบเป็นสีเดิม แต่ว่าอาจจะเป็นเขียวที่อ่อนลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
อันนี้จะเป็นที่เราแท็บๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีฉากหลัง ฉากหลังก็คือตัวนี้นี่เองของ iOS นะคะ จะมีขนาด 1470 คูณ 150 พิกเซลนะคะ เราก็อาจจะเอาอีโมจิ 5 ตัวนั้นนะคะ มาเทียบดูว่าเวลาเราวาดเต็มๆแล้วอะค่ะ จะเป็นยังไง หลังจากเราวาดของ iOS เสร็จนะคะ เราก็ export ออกไปค่ะ แตะพื้นหลังออกนะคะ แล้วก็ทำภาพให้เป็น PNG ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไป insert ใส่ขนาดของ Android นะคะ ก็คือ 640 คูณ 112 พิกเซลนั่นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เติมสีที่เป็นข้างล่างค่ะ ของเราเป็นสีฟ้า แล้วก็เติมสีฟ้าไปข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะได้ฉากหลังเมนูของ Android เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราวาดที่ความละเอียดเยอะๆเสร็จแล้วนะคะ แล้วทางไลน์ต้องการความละเอียดเท่าไหร่เนี่ย เราก็มาใส่เท่านั้นค่ะ ของสติกเกอร์เนี่ยจะเป็น 320 คูณ 370 พิกเซลนะคะ แต่ว่าเราชอบทำจัตุรัสเราก็เลยเอามา add ใส่ 320 คูณ 320 นะคะ insert รูปเข้ามาแล้วก็เอา background ออกนะคะ หลังจากนั้นก็ export ออกไปเป็น PNG ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของธีมไลน์ค่ะ ใครฟังความละเอียดต่างๆไม่ทัน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยมีความละเอียดเท่าไหร่บ้างค่ะ อันนี้เป็นแถบเมนูด้านล่างนะคะ ของ iOS จะมีความละเอียดที่ 112 คูณ 150 ค่ะ แล้วก็ เลือกความละเอียดนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ insert รูปที่เราวาดละเอียดๆเนี่ยเข้าไป ค่ะ หลังจากเรา insert เข้าไปนะคะ อันนี้ทริคอย่างหนึ่งเลยค่ะ อย่าไปย่อหรือขยายมันนะคะ เวลาใช้เนี่ย เวลาปุ่มเมนูอะค่ะ ทุกคนนึกออกไหมคะว่ามันจะเล็กๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะทางไลน์เลยไม่ต้องการความละเอียดมาก แต่ถ้าเราไปย่อหรือขยายไปปรับหลังจาก insert อะมันจะทำให้ภาพแตกค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เทคนิคของเราคือหลังจากเรา insert เข้ามาค่ะ แล้วก็ให้ภาพมันนิ่งๆเลยค่ะ ไม่ต้องย่อหรือขยายแบบนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้ภาพแตกนั่นเองค่ะ หลังจากเราปรับขนาดตามที่ไลน์ต้องการได้แล้วนะคะ เราก็ไป add ใส่ตำแหน่งต่างๆ ส่วนตำแหน่งต่างๆคืออะไรค่ะ คลิปสอนธีมไลน์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยคืออะไรบ้าง เพื่อนๆก็อย่าลืมไปย้อนดูกันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเป็นขั้นตอนการเลือก Color Scheme ก็เลือกสีที่เหมาะกับธีมไลน์ของเรานะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะทุกคนทั้งคลิปเนี่ยค่ะมันเป็นวิธีการที่เราใช้นะ มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้ถูกต้องที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราใช้แล้วก็สิ่งที่เราทำเป็น เรียกว่า <laughs> เทคนิคของเราเองนะคะ ทุกคนก็ไปปรับใช้กันเนาะมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน หรือว่าทุกคนอาจจะไม่ถนัดวิธีนี้ อาจจะอยากใช้ Photoshop ซึ่งอันนั้นอ่ะมันอ่ะเราใช้ไม่เป็น แต่ว่าถ้าทุกคนถนัดใช้ Photoshop แบบวาดรูปแล้วแบบปรับขนาดไฟล์ที่ Photoshop เลยแบบทีเดียวเลย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอ่ะก็สามารถเม้นถามหรือว่า direct IG มาถามได้เหมือนเดิมเลยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าธีมไลน์ที่เราสอนทำมาผ่านแล้ว เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย